สวัสดีฮะ สวัสดีครับ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ ผมก็ ยังไม่ได้ทำงานเลยนะครับ ก็ดีขึ้นแล้วนะฮะ แต่ยังไม่ได้รับงานนะครับ หน้าบ้านนอกบ้านนี่ก็มีแต่ ดอกธูป <laughs> นะครับ นี่ซื้อส้มมากินนะครับ อาหารอะไรก็สั่งเอานะครับ อยู่คนเดียว นี่นะครับเป็นชีวิตจริงนะฮะสำหรับชายโสดอยู่คนเดียว <laughs> นะครับ อายุเยอะแล้วก็ค่อนข้างจะลำบากหน่อย เดี๋ยววันนี้จะมา คุยกันเรื่องนี้ดีกว่านะครับ ไม่รู้จะคุยอะไรนะครับ วันนี้ขอเปิดสมองบริหาร ปากสักหน่อยนะครับนะฮะร่างกายเจ็บแต่ปากยังแจ๋วอยู่นะก็ พูดถึงเรื่องคู่มือรถแล้วกันนะครับเนี่ยคู่มือรถ หลากหลายยี่ห้อนะครับ ถ้าซื้อรถมือสอง คู่มือรถก็อาจจะไม่มีแถมมาให้นะครับบางทีเจ้าของรถเดิมอาจจะเก็บไว้บ้านนะครับ แต่คู่มือพวกนี้นะนี่พวกนี้ทั้งหมดเนี่ย ที่ผมมีอยู่เนี่ยคือผมขอลูกค้านะครับ ขอลูกค้า พี่ คู่มือเนี่ยพี่ได้ใช้ไหมได้เคยได้ใช้มั้งไหมโอ้ไม่เคยได้ใช้เลย ผมขอได้ไหมครับ เอาไปเลยช่าง เนี่ยผมคนเราอะ ถ้ากล้าขอนะครับเขาให้ ถ้าเขาไม่เห็นความสำคัญพวกนี้นะเขาให้นะครับ เขาบอกว่าเขาก็เอาไว้ก็ไม่รู้จะใช้ทำไม นะครับ แล้วอันนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมบอกให้ อันนี้เป็นคู่มือการใช้รถ City 2000 ปี 2000 ปีนี้ปี 2000 อะไร24ป่ะ นะครับนี่ตัวใหม่ล่าสุดนี่รถอันนี้เล่มนี้นะครับ รถลูกค้ายังป้ายแดงอยู่เลย <laughs> นี่ยังไม่ได้ป้ายขาวนะครับผมขอเลยนะ ก็ให้มาเลยนะเนี่ยให้มาเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะคืนเขานะครับเพราะว่า มันเอาไว้ใช้ดีกว่าเขาบอกว่า เอาไว้กับช่างอ่ะ เอาไว้กับช่างดีกว่านะครับ มีอะไรก็จะได้ปรึกษาแต่อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะคืนเขาไปเพราะว่า ให้เขาเก็บไว้ในรถคู่มือมันมีก็ดีดีกว่านะผมก็เลยบอกว่า เดี๋ยวผมยืมดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมยืมดูแล้วกัน ผมไม่เอานะครับ อันนี้ยืมเขาดูนะ อันนี้เดี๋ยวเขาคืนเขาให้นะครับแต่ผมบอกว่าเก็บไว้กับรถอะดีแล้วพี่เผื่อ มันมีอะไรเผื่อเราไปรถเสียต่างจังหวัดแล้วก็ช่างเขาอาจจะเปิดคู่มือดูนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับปีอะไรนี่ครับ นี่67นะครับนี่วันที่67นะครับ นี่ <laughs> คู่มือนะครับ เพราะว่ารถยังใหม่อยู่ก็อาจจะต้องใช้เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงการบริการนะครับ แต่อันนี้ไม่มีนะ เพราะว่าสมุดบริการ การซ่อมบำรุงเนี่ยจะอีกเล่มหนึ่งนะ อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้รถนะครับ คู่มือการใช้รถของ Honda ตัวนี้ City ตัวใหม่นะครับ เป็นตัวถูกตัวธรรมดา ถ้าเป็น Toyota ก็เป็นตัว J อะนะครับ เป็นตัวถูกนะครับ ล้อกระทะฝาครอบ เครื่องไม่เทอร์โบนะ ส่วนตัวนี้ นี่ครับมิซูนี่สำคัญเลยนะ เวลาเรามีคู่มือนะครับสำคัญตรงไหนรู้ไหมตัวนี้ครับ เนี่ยนะครับ แบบรถนะครับโมเดลแชสซีนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับ เครื่องเขาจะแปะไว้ที่ตัวนี้นะครับ มันจะมีอีกที่หนึ่งแปะไว้เหมือนกันที่เสาประตู บานหน้าคนขับนะครับ บานหน้าคนขับ เวลาเราใช้เครื่องสแกนแล้วก็หาโมเดลนะครับ ตัวนี้สำคัญนะ chassis number พวกนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็น MMT JN KA อะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยนะเวลาเราเข้าหาเครื่องสแกนเราก็ระบุรุ่น แต่ถ้าหาอัตโนมัติก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าระบุรุ่นเนี่ยมันจะตรงเลย นะครับนี่อันนี้ก็ขอลูกค้ามานะครับ แต่ลูกค้าขายรถไปแล้วนะ ขอเข้ามา ส่วนอันนี้อเมร่านะครับ ก็ขอลูกค้ามาเหมือนกัน มันก็จะมีเดี๋ยวรายละเอียดค่อยว่ากัน อันนี้ D-Max นะครับ แต่ละรุ่นแต่ละปีเนี่ยนะ นี่ครับยัน 1.9 ก็ขอเข้ามาเหมือนกัน นะครับ อันนี้ Toyota นะครับ Vigo นี่ D-Max นะครับ ก็ขอเข้ามาหมด นี่มียัน BO นะครับ <laughs> และนี่ City นะครับ City ปี 2010 เอ้ย 2011 เนี่ยนะ นี่นะครับ อันนี้ BO 2012 นะครับ แล้วก็ HRV นะครับ นี่ตัวแรก HRV ตัวแรกนะครับ คือจะบอก ทุกอย่างนะครับ นี่ Ford สำคัญที่สุดเลยนะครับ แล้วก็นี่ Mazda Skyactiv นะครับ Mazda 2มันยังมีอยู่ตรงนู้นนี่ไงเต็มเลยนะครับ นี่ที่นอนผมนะครับ เป็นคนง่ายๆ นอนสบายๆ ข้างในก็มีแต่เครื่องมือ ไอ้นู่นก็ พวกเครื่องสแกนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็หนังสือคู่มืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ก็มารายละเอียดนะครับ ทุกอย่าง เราข้องใจอะไรสัญลักษณ์ไฟโชว์ นะครับ สัญลักษณ์ไฟโชว์ ในรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะมีบอกนะครับ มันจะมีบอกในนี้ว่าคืออะไรนะครับ มีวิธีแก้ไขไหม เกี่ยวกับเรื่องกุญแจก็เหมือนกันนะครับ วิธีสตาร์ทฉุกเฉินในเวลาที่ รีโมท แบตเตอรี่หมดอะไรประมาณนี้สำหรับรถที่กดปุ่มสตาร์ทนะครับ push start แล้วก็มีเทคนิคบางยี่ห้อรถก็จะมีการแก้ไขเป็นเทคนิคอยู่ในนี้เลยนะ บางยี่ห้อก็ไม่มีนะครับเขาก็จะบอกว่าให้เข้าศูนย์บริการ นะครับเนี่ยพวกตำแหน่งแม่แรงยางอะไหล่อยู่ตรงไหน แม่แรงอยู่ตรงไหน ออกรถมาป้ายแดงๆถามแม่แรงไม่มีก็ให้ไปดูคู่มือรถนะฮะ นะครับ ถ้าโทรไปถามเซลล์เขาก็อาจจะบอกนะครับแต่ในใจเขาก็คงจะคิดว่า มีคู่มือทำไมคุณไม่ดู ก็เซลล์อาจจะลืมบอกไงเรื่องว่าพี่มีคู่มือให้ดูนะครับพี่เบื้องต้นพี่ศึกษาในคู่มือการใช้งานเนาะ เนี่ยก็จะมีพวก ตำแหน่งฟิวส์นะครับ ตำแหน่งรีเลย์ อย่างของ Ford อันนี้นะ เขาจะบอกตำแหน่งรีเลย์ด้วยนะครับว่ารีเลย์ ตำแหน่งแต่ละอันเนี่ยคือรีเลย์อะไร บางยี่ห้อรถ เขาไม่บอกนะครับตำแหน่งรีเลย์เขาบอกแค่ฟิวส์อย่างเดียวนะครับ บอกแค่ฟิวส์อย่างเดียวแล้วก็นี่เป็นขนาดพวก มีหมดนะฮะเกจเบอร์น้ำมันนะครับ แต่ถ้าเป็น Isuzu เนี่ยสเปคเขาเนี่ย Isuzu นะเขาจะมีบอกยันพวกอัตราทดเฟืองเกียร์เฟืองท้ายเลยนะครับ เนี่ยถ้าเราอยากรู้อัตราทดรถตัวเองก็ไปดูในคู่มือเนาะ มันจะมีบอกนะครับนี่แล้วก็ศูนย์บริการนะครับของ Isuzu นี่สัญลักษณ์แบบนี้คืออะไรนะครับ มีวิธี reset แบบไหน reset เวลาเราจะต้องถึงระยะการถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเรา reset ปรับตั้งเองได้นะครับ นี่นะฮะก็จะมีเบอร์น้ำมันแต่ละอย่างนะครับเบอร์น้ำมัน นะครับน้ำมันเกียร์อีซูซุน้ำมันเบสเกรดแบบไหนอะไรยังไงนี่เขาก็จะมีบอกนะครับ ซึ่งคู่มืออีซูซุเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดนะแล้วก็ มีบอกอัตราทดเฟืองท้ายนะครับอัตราทดเกียร์แต่ละแบบแต่ละรุ่นนะครับว่ารถรุ่นนี้สเปคนี้ใช้เฟืองท้าย เบอร์อะไรอัตราทดเกียร์1 2 3 4 5นะครับเขาก็บอกหมดเลยนะเราถ้ามันก็อาจจะไม่รู้สำหรับคนที่ซื้อรถมือสองแล้วไม่มีคู่มือนะครับ นะก็ จะต้องมา ศึกษาเอาเองเนาะตามโซเชียลนะครับ นี่ครับ มีระยะดึงเบรกมือนะครับ นี่นะครับข้อกำหนดที่สำคัญนะครับข้อมูล นะครับมันก็จะมีหมดนะแล้วก็สเปคของ เครื่องนะครับนี่อัตราทดอันนี้เกียร์หนึ่งนะครับ เนี่ยเกียร์หนึ่งนะ อ้าวไม่ซูมซะแล้ว นี่ครับ 3.5 3.7 นะครับ 3.9 4.1 นะครับ มีบอกหมด มีบอกยัน ระยะศูนย์ล้อนะครับ นะฮะแล้วก็การเปลี่ยนไฟหน้าไฟท้าย นี่ตำแหน่งฟิวส์ต่างๆนะครับก็คือ จะมีให้ดูนะครับทุกอย่าง แทบจะละเอียดแหละนะครับแต่เชิงลึกเทคนิคต่างๆแบบอันนั้นก็จะเป็น ของพนักงานในศูนย์นะครับที่จะต้อง service ทำแก้ไขนะครับเป็นอันนั้นเชิงลึกแหละ อันนี้เป็นการเบื้องต้นนะครับเป็นการแก้ไขเบื้องต้น นี่มียันใช้เครื่องเล่นเลยนะ เนี่ยการใช้ปุ่มต่างๆการใช้ฟอนต์พวกวิทยุการใช้ระบบขับเคลื่อนนะครับทุกอย่างมีหมดเลยนะครับ มียันตำแหน่งที่เราจะต้องขึ้นแม่แรงขึ้นแบบไหนปลอดภัย การลากจูงรถนะครับมีวิธีบอกหมดนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟเองก็ได้นะครับเนี่ยเราเปิดดูนะครับมันก็จะมีวิธีการใช้งานนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟเปลี่ยน อันนี้ก็คือการใช้งานนะครับ นี่ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ตัวนี้ก็สัญลักษณ์นะครับไฟเตือนนี่ EC เนี่ยมีเหมือนคืออะไร TCS คืออะไรนะครับพวกนี้ก็จะบอกนะครับ ก็จะบอกหมดสัญลักษณ์ต่างๆของ ในหน้าปัดนะครับ นี่ก็จะมีบอกหมดเลยนะครับว่าอะไรคืออะไรแบบไหนนะครับสัญลักษณ์อันนี้คืออะไร ให้เปิดคู่มือดูนะครับนะฮะถ้ามีคู่มือให้ไว้ในรถนะครับเวลาเราไปต่างจังหวัด รถเกิด มีไฟโชว์ขึ้นมาเนี่ยเราจะได้รู้ว่ามันคืออะไรนะครับบางทีเราจำไม่ได้หมดนะครับ เราก็ต้องใช้หนังสือนี่ครับเป็นตัว สื่อกลางในการหาข้อมูลนะครับ นี่นะ ต่างๆมากมาย <laughs> แต่ ผมบอกได้เลยว่าออกรถป้ายแดงมานะครับไม่มีใครสนใจแล้วไอ้พวกเนี้ย นะครับ ไปถึงก็แต่งรถอย่างเดียวนะครับคู่มือก็อยู่ในกระเป๋า อยู่ในกระเป๋าอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับ คนใช้รถ 5-6 ปีนี่กระเป๋านี่รูดออกมานี่รูดซิปออกมานี่คู่มือนี่ไม่มีรอยนิ้วมือเลยสักแอะ นะครับ นี่ Blue Power นะครับ แพลตินัม ไทเทเนียมนะครับ อันนี้แพลตินัมนะครับ เขาก็ทำมาแยกรุ่นเลยนะแล้วก็ตามหน้าโฉมนี้เลยนะ แต่ละรุ่นแต่ละปีแต่ถ้าดูเรื่องอัตราทดเกียร์นะ แต่ละรุ่นแต่ละปีใกล้เคียงกันหมดนะครับแบบเกียร์อัตราทดใกล้เคียงกันหมดต่างกันแค่เฟืองท้าย นะครับ มีบอกหมดหลายๆอย่างนะครับ คู่มือนี้มีประโยชน์นะฮะ ถ้าใครคิดว่า ไม่มีประโยชน์เอามาให้ผมนะครับส่งมาให้ผมเนี่ยผมขอ <laughs> ผมชอบอ่านนะครับผมอ่านไปเรื่อยแหละนะครับ อ่านไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะรู้นะครับ คือ เราอยากจะใช้รถของเราเองให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ให้ใช้ได้ 100% ควรจะศึกษาคู่มือนะครับยิ่งรถรุ่นใหม่ๆนะ รถรุ่นใหม่ๆระบบเยอะมากเลยนะครับ ระบบเยอะนะครับบางคนซื้อรถออปชั่นเต็มมาแต่ใช้ไม่ครบนะครับเพราะว่าไม่อยากอ่าน ไม่อยากดูคู่มือนะครับ ยกตัวอย่างเอาง่ายๆอย่าง Ford เนี่ย Ford Ranger Next Gen ตัวใหม่ๆแบบเนี้ยนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่หน้าจอนะ แต่ว่ากว่าเราจะเข้าไปเราก็ต้อง ศึกษาดูคู่มือแต่บางคนเขาก็จะ คนที่เล่นโซเชียลบ่อยๆเล่น อย่างเล่นแท็บเล็ตบ่อยๆเล่นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์บ่อยๆนะครับ มันจะคุ้นชินกับสัญลักษณ์ที่หน้าจอนะมันก็จะไปเองโดยธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าจะให้เต็มร้อยก็คือต้องศึกษาดูคู่มือนะครับการใช้งาน เราถึงจะใช้งานได้เต็มรูปแบบแล้วก็พอเราใช้ไปใช้มามันก็จะชินนะครับพอมันชินแล้ว เราก็ไม่ต้อง ไปดูคู่มือนะ เราก็สามารถ ไปบอก คนที่ใช้รถรุ่นเดียวกันได้นะครับว่าระบบเนี้ยมันมีแบบนี้มันก็จะมีลูกเล่นอย่างนี้อีกงี้ซึ่งบางคนไม่รู้ไง ลูกเล่นที่รีโมทก็มีอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องศึกษานะครับ ถ้าเราใช้รถคันละล้านกว่าบาท เราก็ต้องศึกษานะครับเราจะรู้ว่ามันใช้อะไรได้บ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าจะให้พนักงานเซลล์ จะมารีวิวออปชันแต่ละอย่าง ความสามารถพิเศษของรถแต่ละอย่างให้ดูเนี่ยก็กว่าจะได้ดูก็ยากนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีรถ ใหม่ๆราคาแพงๆอยากจะใช้ออปชันให้มันครบนะครับอุปกรณ์ทางไฟฟ้าเนี่ยการใช้งานให้เต็มรูปแบบก็ เสียเวลาดูคู่มือสักนิดหรือว่า ขับรถเล่นๆไม่มีเวลาก็เปิดคู่มือดูแล้วก็ลองใช้ดูนะครับ มันก็จะชินแล้วทีนี้คู่มือเราก็อาจจะไม่ต้องใช้วันไหนเราลืมเราก็เอาคู่มือกลับมาดูใหม่ได้นะครับ คู่มือมันจะดีตรงที่ว่า สมมติเวลาเราขายต่อเนี่ยเราขายรถเนี่ย มันก็จะมี book service นะครับแล้วก็คู่มือการใช้รถ2เล่ม แล้วก็อยู่ในกระเป๋า ถ้าเราซื้อมาแล้วเราได้คู่มือมาครบ แล้วมี คู่มือในการรับบริการ service การประวัติการเข้าศูนย์เนี่ยแสดงว่ารถคันนั้นอ่ะดีนะครับเราได้มาครบแล้วก็จะรู้ประวัติรถด้วยนะครับ นะฮะเราก็จะรู้ประวัติรถด้วยแต่ส่วนมาก บางทีเขาก็ถ้าเขาบางคนเขาก็จะไม่ให้ไอ้คู่มือศูนย์บริการนะครับการ service บางทีมีประวัติของเจ้าของเดิมนะ เนี่ยอย่างคู่มืออย่างเงี้ยเนี่ยก็จะมีชื่อ เนี่ยเขาจะมีชื่อนะครับ ก็จะมีชื่อเจ้าของเดิมนะ คือผู้ซื้อนะครับ ผู้เจ้าของรถนะครับ ใส่ไว้มียันเบอร์โทรนะ แล้วก็บางทีผมก็ได้มาจากพวกรถประมูลนะครับ มีคู่มือมาให้ แต่มีไม่ครบนะครับ โยนมีแต่มาแต่เล่มนะครับ ผมก็ขอเข้ามานะ ก็ อันนี้ก็เป็นเรื่อง เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เรามองข้ามกันนะ ซื้อรถใหม่ เห่อรถใหม่ เราก็ต้องดูคู่มือ บางทีระวังนะครับ มีรถใหม่ออปชันเยอะๆแล้วเราใช้ไม่เป็นเนี่ย มันบางคนเขาถามเนี่ย มันมีออปชันอะไรมั่ง มันใช้ยังไงอะไรยังไงเนี่ย ถ้าเราอธิบายแล้วเราใช้เขาดูได้นะ นี่ มันจะสุดยอดมากเลยนะ นี่ปรับโฟขนาดไหนแบบไหน อันไหนแบบปลอดภัยดีไม่ดีนะ ทุกอย่างเขาอยู่ในคู่มือ แต่เราก็ไม่ต้องไปเชื่อคู่มือเป๊ะๆหรอกนะครับ บางอย่างนะครับ แล้วก็ ลองของเราเองบ้างอะไรบ้างนะครับ ผสมกันไปนะครับขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมนะครับ วันนี้ไม่มีอะไร ยัง ลุกเดินได้ไม่ ก็ได้นานกว่าเดิมนะครับ เดินได้อะไรได้นะครับ ไม่ค่อยปวดแล้วนะครับ น่าจะหายแหละ เพราะว่าถ้าเรายังตัวผมยังเจ็บอยู่แล้วผมฝืนไปทำงานมันก็จะระบมไปเรื่อยๆนะครับ มันไม่มีวันที่จะหายนะ แต่ถ้ามันหายแล้วก็ยังมีนิดๆก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ทีนี้เราก็จะทำงานหนักๆ ก็คือยกของอะไรก็จะอาจจะยกไม่ได้แล้วนะ ต้องระวังนะครับ เพราะอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วครับ 47 48 แล้วนะครับ จะ 50 แล้ว <laughs> แต่ผมก็ฝืนนะ ฝืนอยากจะทำงานนะ เพราะว่าผมอยู่เฉยๆไม่เป็นนะครับ ไม่ทำก็มันก็ไม่มีนะครับ รายได้มันก็หายไป เงินที่เก็บเอาไว้มันก็หายหมดนะครับ กับการรักษาตัวซื้อของกิน รายจ่ายมันก็จะมากกว่ารายได้นะครับ งวดรถนะ รถตู้เนี่ย เพิ่งส่งไปนะครับ จากเงินที่เราเก็บ แล้วก็รถลูกค้าเก่านะครับ ลูกค้าที่เขามารับรถที่เราเก็บ ให้ไปนะครับ ก็มีอยู่คันเดียวนะครับ ของนิสสันซันนี่ ที่ผมไม่ได้คิดค่าแรงนะครับ เพราะว่า พอเราเจ็บปุ๊บงานมันก็ดองเลย นอนนิ่งเลย นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจด้วยที่การว่าผมไม่คิดค่าแรงลูกค้านะครับ คิดแค่ค่าอะไหล่ เครื่อง 23,000 ค่าอะไหล่ประมาณ 3,000 หน่อยๆนะครับ 3,000 นี้ก็มีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ น้ำยาหม้อน้ำ ยางหุ้มเพลาขับ แล้วก็ วัสดุสิ้นเปลืองครับ เล็กๆน้อยๆ นะครับ มันเครื่องกรองเครื่องนะครับ แล้วก็ จุกจุกจิ๊กจิ๊กนะครับ 3,000 กว่าบาท สายพานอะไรพวกนี้นะ ก็ ทำให้เขาให้เอาแบบ เขาก็อยากให้เราคิดนะเขาเข้าใจนะครับ แต่ผมไม่คิดเพราะว่า แทนที่จะแบบมันจะเสร็จภายใน1อาทิตย์เนี่ยมันกลายเป็น10กว่าวันเลยนะ เกือบครึ่งเดือนนะครับเกือบเดือนนะเกือบเดือนเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะฮะสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวว่าหายดีก็ วันไหนหายดีแล้วผมจะบอกใหม่นะครับว่า กลับมาแวว <laughs> นะครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะ สวัสดีครับ